อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อ่ะวันนี้เรามาอยู่ในเรื่องของ ลำดับและอนุกรมในบทที่สามนะครับในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดดูตามครูเลยนะครับ อ่ามาดูที่เรื่องของลำดับแล้วก็ความหมายของลำดับเลยเปิดหนังสือเลยหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดเรามาดูความหมายของลำดับกันก่อน นะ อ่ะความหมายของลำดับดูตามนะบอกว่าลำดับ อ่ะก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นสับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆจนถึง n เลยหรือว่ามีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนั่นเองโอเคไหม แล้วมาดูกันต่อเขาบอกว่าหนังสือดูตามนะในการเขียนแสดงลำดับ จะเขียนเฉพาะสมาชิกของ range อ่าเรียงการกล่าวคือ A เป็นลำดับ ซึ่ง อ่า เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง ห้อยหนึ่งแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ เอ สอง ก็คือเป็น A ห้อยสองแบบนี้เห็นปะ แล้วก็ เอ สาม เป็น A ห้อยสามแบบนี้ไปเรื่อยจนถึง เอ เอ็น ห้อย n โอเคไหมเขาเรียก เอ หนึ่ง ตัวนี้ว่าพจน์ที่หนึ่ง แล้วก็เรียก เอ สอง ว่าพจน์ที่สอง เอ สาม ว่าพจน์ที่สามไปเรื่อยๆเลยจนถึง เอ เอ็น ก็เรียกว่าพจน์ที่ n หรือเรียกว่าพจน์ทั่วไปนั่นเอง โอเคนะไปต่อเลย เสร็จแล้วก็เปิดหนังสือต่อเลยในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดแล้วดูตามครูเลย เขาบอกว่า เรียกลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตเป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่ไปถึง n เนี่ยว่าลำดับจำกัด ลำดับจำกัดก็คือเป็นลำดับที่เราสามารถบอกได้ว่ามันมีกี่ตัวนั่นเองเห็นไหมถึง n จนถึง n เรารู้ว่ามีกี่ตัวเรียกว่าลำดับจำกัด แล้วก็เรียกลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกก็คืออะไรบ้างไม่รู้ไม่มีตัวบอกว่าถึงไหนเรียกว่าลำดับอนันต์ หรือพูดง่ายๆก็คือลำดับจำกัดก็คือเราบอกได้ว่ามันมีกี่ตัว แต่ถ้าเกิดเป็นลำดับอนันต์ปุ๊บเราบอกไม่ได้ว่ามีกี่ตัวโอเคไหมไปต่อเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลย โอเคป่ะเสร็จแล้วเรามาดูตัวอย่างกันดูตัวอย่างการหานะตัวอย่างอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าดูตามเลยเขาบอกว่าให้เราหา สี่พจน์แรกของลำดับ a n เท่ากับสาม สาม n ลบสองเห็นไหมวิธีการทำก็คือ ให้เราแทน n ลงใน a n เท่ากับ สาม n ลบสอง โดย n ของเราจะเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เพราะเขาบอกว่ามันคือสี่พจน์แรกเห็นไหมสี่พจน์แรกก็คือต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะได้สี่พจน์แรกของลำดับดังนี้ก็คือ นำเลขหนึ่งหรือพจน์ที่หนึ่งมาแทนลงในตัว n เห็นไหม อันนี้คือ n อันนี้เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งแล้วอันนี้คือ n อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน วิธีการทำก็คือดูเลย ก็คือเป็นสามคูณหนึ่งก็คือสาม สามลบสองก็เหลือหนึ่งเห็นไหม ตรงนี้ n เปลี่ยนเป็นสองแล้วข้างในก็เปลี่ยนเป็นสองตามแค่นั้นเองสามคูณสองก็เป็นหก หกลบสองก็เหลือสี่ไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็ n เปลี่ยนเป็นสามนี่ก็เปลี่ยนเป็นสามตาม สามคูณสามก็เก้าลบสองก็เหลือเจ็ด อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น n n เปลี่ยนเป็นสี่ก็เปลี่ยนเป็นสี่ตามแค่นั้นเอง ลบกันแล้วได้สิบเห็นไหมเพราะงั้นสี่พจน์แรกของเราจะได้ก็คือเป็นได้เป็น หนึ่ง สี่ เจ็ดแล้วก็สิบโอเคนะอันนี้คือตัวอย่างผ่านไป อ่ะเสร็จแล้วเรามาลองทำแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกัน อ่ะดูนะครูยกตัวอย่างให้ดูเขาบอกให้เราหาสี่พจน์แรกของ ลำดับต่อไปนี้ข้อหนึ่งครูยกตัวอย่างมาก็คือเป็น an เท่ากับ สอง เอ็น บวกห้าดูนะ an เท่ากับ สอง เอ็น บวกห้าวิธีการทำก็คือ แทน n ใน an เท่ากับ สอง เอ็น บวกห้าด้วยหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตามลำดับเราก็จะได้ พจน์ที่หนึ่งพจน์หนึ่งก็คือ เอ หนึ่ง อ่า เอ หนึ่ง เอ หนึ่งก็เท่ากับ สอง n ให้เราเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งแล้วก็บวกด้วยห้าเห็นไหมก็เท่ากับสองคูณหนึ่งก็คือสองแล้วก็บวกห้าก็เท่ากับเจ็ด เห็นไหม มาดูพจน์ที่สองกันก็คือ เอ สอง เพราะงั้น n เปลี่ยนเป็นเลขสองแล้วก็เป็นตรงไหนเป็น n เปลี่ยนเป็นเลขสองเลยก็คือสองคูณสองแล้วก็บวกด้วยห้า ก็เท่ากับสี่บวก ห้าก็เท่ากับเก้า แล้วก็ เอ สาม ตรงไหนเป็น n เปลี่ยนเป็นเลขสามเลยก็เป็นสองคูณสามแล้วก็บวกห้า มันก็เท่ากับ หกบวก ห้าก็เท่ากับสิบเอ็ด โอเคไหมแล้วก็ พจน์ที่สี่ก็คือ เอ สี่ ตรงไหนเป็น n เปลี่ยนเป็นเลขสี่เลย โอเคไหมแล้วก็คิดเลขเลยสอง สี่ แปด บวก ห้าก็เท่ากับ สิบสาม เสร็จแล้วเราก็สรุปเลยว่าดังนั้นเราได้สี่พจน์แรกของลำดับก็คือนำตัวเลขนี้มาตอบเลยก็เขียนเลย ว่าดังนั้น ดังนั้นสี่พจน์แรก สี่พจน์แรกของลำดับนี้คือ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด แล้วก็สิบสามโอเคไหม ไปดูข้อต่อไปเลย มาดูข้อที่สองกันข้อที่สองนะ ทำเหมือนกันเลยเนี่ยวิธีการทำทำเหมือนกันเลยตรงไหนเป็น n ให้เราเปลี่ยนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะว่าเขาต้องการหาสี่พจน์แรกพจน์ที่หนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง คือ เอ หนึ่ง ตรงไหนเป็น n ให้เราเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งเลย ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่ง เรากระจายกำลังหนึ่งเข้ามาในวงเล็บก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังหนึ่ง ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังหนึ่งจะมีค่าเท่าเดิม ต่อมาเป็นพจน์ที่สองก็คือ เอ สอง อ่าก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังสอง อ่าเสร็จแล้วให้เรากระจาย กระจายกำลังสองเนี่ยเข้ามาในวงเล็บ อ่าทั้งเศษและส่วนเลย อ่าเราก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสองส่วนด้วยสองกำลังสอง ก็เท่ากับเป็นหนึ่งยกกำลัง ตัวทีหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมเพราะว่าหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง สองกำลังสองได้สี่ ต่อมาพจน์ที่สาม อ่า n เปลี่ยนเป็นเลขสามเลยก็กลายเป็นหนึ่งส่วน สองยกกำลังสาม เท่ากับหนึ่งกำลังสามส่วนด้วยสองยกกำลังสาม อ่าหนึ่งกำลังสามได้เท่าเดิมก็คือได้หนึ่ง สองกำลังสามจะได้แปดเพราะสองคูณกันสามครั้งได้แปดเห็นไหม ต่อมาพจน์ที่สี่ อ่า เอ สี่ ตรงไหนเป็น n เปลี่ยนเป็นเลขสี่เลย เดี๋ยวนะ แล้วก็กระจายกำลังสี่เข้ามาเลยกลายเป็นหนึ่งกำลังสี่ส่วนด้วยสองกำลัง สี่ ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสิบหกว่าสองยกกำลังสี่เท่ากับสิบหก หนึ่งกำลังสี่ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิม เราก็สรุปเลยว่าดังนั้นสี่พจน์แรกก็คือ สี่พจน์แรกของลำดับนี้คือ ให้เรานำสี่ตัวนี้ สี่ตัวนี้มาเขียนลงไปเลยนั่นก็คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด แล้วก็หนึ่งส่วนสิบหก เป็นไงกันบ้างพอเข้าใจไหมในเรื่องของ ลำดับแล้วก็ความหมายของลำดับก็จะมีแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกัน อ่า อี พี นี้ก็ลาไปก่อน อ่าสวัสดีทุกคน